ถ้าผมจะต่อยมวย ไปด้วยปฏิบัติไปด้วยมันควรทำไหมครับ คือผมอยากปฏิบัติจริงจังแต่ก็อยากปกป้องตัวเองได้ ปกป้องอะไรล่ะ ปกป้องทำไม ปกป้องจากอะไรถามหน่อย <laughs> พูดเหมือนในการ์ตูนเลยนะ ศัตรูของคุณคือใครกันล่ะทำไมคนถึง ทำให้ตัวเองเก่งเพื่อบอกว่าจะปกป้องไงปกป้องใครล่ะเงี้ยนะ เนียนไหม <laughs> เป็นคำคมในการ์ตูนนะ ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ เราไม่จำเป็นต้องไปทำเนี่ย ถ้าเรามีเรื่องปุ๊บเนี่ยเท้าเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับเท้าเนี่ยตั้งท่าดีๆนะแล้วก็วิ่งหนีให้ไวที่สุด <laughs> เนี่ยเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับไม่ต้องไปตอบโต้หรอกนะ ก็ท่านอาจจะ มีปมในใจก็ได้เงี้ยถ้าแบบ ต่อสู้มาถ้าเราไม่เก่งเราก็จะแพ้เขาเราจะโดนเขากระทำอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวนะครับถ้าอยู่ในทางปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของกรรมทั้งหมดนะครับ เราจะได้เจอใครมาทำร้ายไม่ทำร้ายอย่างเงี้ยนะ ก็ต่อให้เรา เก่งแค่ไหนเราก็พลาดได้นะก็พลาดได้นะ หลายๆคนมาเอาปืนกลมาอย่างเงี้ย <laughs> เอาปืนมายิงท่านนะท่านจะป้องกันตัวเองไงท่านจะต่อยมวยยังไงล่ะถือมีดมาอย่างเงี้ย <laughs> ผมพูดถูกไหมไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นนะ การที่เขาไปต่อยมวยเขาก็เพื่อสุขภาพไง ก็อาจจะแบบทำให้ร่างกายแข็งแรงอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องไปคิดให้ดีนะครับว่าตัวเอง จะต่อยมวยเพื่อปกป้องอะไรนะไม่มีหรอกนะไม่มีหรอก โรคมะเร็งเกิดจากกรรมเก่าหรือเราเป็นคนทำให้เกิดขึ้นคะ ก็เป็นกรรมที่ไปทำเขาไว้นะทำเขาไว้เจ็บปวดเจ็บแสบอย่างเงี้ยนะ ก็ครูบาอาจารย์หลายๆคนก็บอกได้นะครับว่าเป็นมะเร็งตรงนั้นตรงนี้เคยไปทำกรรมอะไรไว้อย่างเงี้ยนะก็มาจากกรรมเก่าทั้งนั้นนะ ใครที่ไปตรวจมาแล้วก็ หมอบอกว่าเป็นตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยนะ ก็แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่หมอนะ ก็มันมีเหตุทั้งหมดนะโรคที่เราป่วยทั้งหมดมีเหตุนะครับ มีเหตุว่าเคยไปกระทำเข้ามาก่อนนะครับ ก็รักษาไปตาม ระยะนะไปตามระยะนั่นแหละ ถ้าเราทำกรรมหนักไว้นานแล้วเหตุการณ์ที่เกิดกับเราปัจจุบัน เราระลึกกรรมนั้นได้ใช่ ฌานไหมครับใช่นะใช่นะครับระลึกได้นะถ้าครูบาอาจารย์ที่สำเร็จถึงฌาน3แล้วนะครับระลึกดูได้นะครับเคยทำอะไรไว้ แล้วก็ดูของคนอื่นได้ด้วยนะว่าเคยทำอะไรไว้อย่างเงี้ยนะ แต่มันยังเป็นโลกิยะฌานอยู่นะครับก็แรกๆก็เอามาเล่นเฉยๆนะผมก็ทำเหมือนกันนะตอนได้ใหม่ๆไปย้อนดูตัวเองเป็นอะไรเป็นอะไรอ๋อเป็นอันนี้เป็นอันนี้เหรอไปไล่ดูไปทั่วเลยนะ จนอาจารย์หมอสั่ง <laughs> ห้ามดูอย่างเงี้ยห้ามไปดูแล้วอย่างเงี้ยก็เลยเลิก พอเลิกดูเสร็จเราก็ ปฏิบัติไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วทีนี้มันขึ้นมาเองนะมันเป็นญาณขึ้นมาเองพอเจอหน้าใครปุ๊บข้อมูลเขาโหลดเข้ามาเลยนะว่าแบบเอ้ยเขาเคยเป็นอะไรกับเราสร้างกรรมอะไรกับเรามันโหลดมาเลยโดยที่เราไม่ได้เพ่งอย่างเงี้ยนะ ก็อันนี้เป็นฌานกับญาณต่างกันครับโลกิยะกับโลกุตระจะต่างกันแบบนี้เลยนะ การกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวร ของเรามีผลไหมครับควรทำหรือไม่ควรทำทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะไม่มีผลไม่มีผลนะ แล้วแต่เลยนะ ก็อย่างที่บอกอะพิธีศาสนาพิธีก็คือเป็นของพราหมณ์ใช่ไหมก็คือแบบ การอธิษฐานเนี่ยบางทีแบบมันไม่เห็นผลไงเอ้ยอธิษฐานไปแล้วมันจะถึงหรือเปล่าไม่ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้เงี้ยได้กรวดน้ำมันแน่นอนอย่างน้อยก็แบบเป็นการบอกต่อให้พระแม่ธรณีส่งบุญตัวนี้ไปให้ถ้าเผื่อเราอธิษฐานไม่ถึง <laughs> ก็ใช้ตัวช่วยอย่างเงี้ยนะ ก็พราหมณ์เขาจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ถามเพิ่มเติมครับการอุทิศบุญกุศลให้กับ เจ้ากรรมนายเวร โดยกล่าวคำในใจ ระลึกถึงมีผลถึงเจ้ากรรมนายเวรไหมครับ และควรทำตลอดไปไหมครับถวายเงินหลวงตาสินทรัพย์และอาจารย์ตะวัน จะอุทิศบุญกุศลให้ตัวเองและท่านต่างๆตลอดก็ได้นะครับก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยถ้าเป็นที่ผมเรียนมานะ ก็อย่างแรกก็ต้องอุทิศให้ตัวเองก่อนครับอุทิศให้ตัวเองก่อน แล้วก็อุทิศให้ เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่ได้พูดนานนะลืมไปเลยนะส่วนมากจะรวมๆไงต้องให้ตัวเองก่อนแล้วก็ให้ พ่อแม่นะครับพ่อแม่ผู้มีพระคุณ นะอย่างที่สองอย่างแรกให้ตัวเองที่สองให้พ่อแม่ผู้มีพระคุณพ่อเกิดแม่เกิดของเราอย่างที่สามเทวดาประจำตัวเทวดาภพภูมิทั้งหลายที่ปกปักรักษาเราอย่างเงี้ยเราต้องให้ผู้มีพระคุณของเราก่อนนะครับแล้วอย่างที่สี่เนี่ยค่อยให้เจ้ากรรมนายเวรนะเจ้ากรรมนายเวรมารายวันนะครับ ก็แบบคนนี้ไป คนนั้นมาคนนี้ไปคนนั้นมาแล้วแต่นะแล้วแต่นะบางคนมีเจ้ากรรมนายเวร3คนอย่างเงี้ยก็เจ็บตรงนั้นตรงนี้ทั่วไปหมดอย่างเงี้ยนะ ก็แล้วแต่ว่าทำกรรมหนักมาแค่ไหนก็คือเจ้ากรรมนายเวรให้เป็นอันดับที่4นะครับก็หลายๆคนแบบกลัวแบบมีกรรมไงกลัวทุกข์กลัวเจ็บป่วยกลัวนั่นกลัวนี่ ให้ยกเจ้ากรรมนายเวรอย่างเดียว <laughs> เทวดาข้างบนช่วยแทบตายไงให้เราหลุดพ้นรอดพ้น ให้หมดกรรมตัวนี้อย่างเงี้ยให้เราแบบ หลีกเลี่ยงกรรมตัวนี้ให้ท่านไม่ทำบุญให้เขาไงเจ้าที่ที่บ้านก็ช่วยเหลือโน่นนั่นนี่อย่างเงี้ย ก็ต้องให้เรียงตามนี่นะและอันสุดท้ายก็คือให้เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายนะ ก็ให้มดให้ปลวกให้มาลงแมลงอะไรก็ว่าไปหรือว่าวิญญาณสัมภเวสงภเวสีเนี่ยไล่ไปตามนี้นะ5อันดับนะ ก็จะดีกว่าแค่นั้นแหละ <laughs> โอเคนะ